สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจมาล้างแค้นตู้กาชาเอลนะครับผม เพราะว่าในคลิปสุ่มกาชาเอลล่าสุดจำนวน สองร้อย ครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าทำผมไว้เจ็บแสบมากๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมว่าสุ่มกาชาตั้ง สองร้อย ครั้งอ่ะไม่มีเอลตัวใหม่ออกมาให้ผมสักตัวเลยนะครับ ถ้าไม่ได้การันตีจากกิจกรรมนี่ก็คือแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ตั้งใจมาล้างแค้นแบบจัดหนักจัดเต็มเลย เพราะว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็มีกิจกรรมสุ่มกาชาเอลเข้ามาพอดีเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่าจะเอาให้หนักเลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะสุ่มกาชาเอลให้ครบ สี่ร้อย ครั้งเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม ถ้าเอลตัวใหม่ยังไม่ยอมออกอีกเนี่ยก็คงต้องยอมแพ้แล้วแหละนะครับผม เพราะว่าผมก็ทุ่มจนหมดตัวเลยนะครับ และเหตุผลที่ผมตัดสินใจสุ่มกาชาเอลในรอบนี้จำนวน สี่ร้อย ครั้งเนี่ย ก็เพราะว่ากิจกรรมสุ่มกาชาเอลที่เข้ามาใหม่นะครับ มีของรางวัลที่ดีกว่ารอบที่แล้วนะครับผมซึ่งของรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็ตามภาพเลยนะครับ ก็มีหินที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดเลเวลของเอลเนาะ และที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือมีไอเทมนะครับที่เอาไว้ใช้ในการสุ่มสกิลสัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งถ้าเราสุ่มครบ หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยจะได้รับไอเทมชิ้นนี้มาฟรีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับผม และไฮไลท์เลยก็คือหินส้มนะครับผมที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดดาวของเอลระดับ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าเราสุ่มครบร้อยครั้งเนี่ยจะได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นเลยนะครับผม ก็ถ้าสุ่มครบ สี่ร้อย ครั้งเนี่ยก็เอาไปเลยนะครับ แปดสิบ ชิ้นนะครับ แปดสิบ ชิ้นเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เกือบถึง สอง ตัวเลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ สามารถเอามาดันพลังรวมของ ไอ ดี ได้อีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะดันพลังให้ได้สักประมาณสองล้านสี่ก่อนเนาะ แล้วผมเนี่ยจะทำคลิปรีวิวตัวละครนี้ให้ดูกันนะครับ ว่าผมอัปเกรดอะไรไปบ้าง ถึงทำให้ตัวละครสายฟรีตัวนี้นะครับ มีค่าพลังรวมเยอะแบบนี้นะครับผม เอาละครับ ก็โม้กันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เอาให้หนักนะครับ สี่ร้อย ครั้ง เอลใหม่จะไม่ออกมาเลยก็ให้มันรู้ไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก่อนจะทำการสุ่มกาชานะครับ จะเอาโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกก่อนนะครับผม เพราะว่ามันไม่เคยช่วยอะไรผมเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่เลือกตัวไหนเลยนะ เพราะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย เวลาใส่ตัวไหนเข้าไปนะครับ มันจะไม่ออกตัวนั้นนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันเพิ่มโอกาสในการออกหรือว่าเพิ่มโอกาสในการที่ไม่ออกกันแน่นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่นะครับ มาดูกันที่ สิบ ครั้งแรกนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเงียบนะครับผม ก็มีแต่สีม่วงเนาะ เดี๋ยวผมจะกดสคิปผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ สำหรับ สิบ ครั้งแรกนะครับผมก็ได้สีม่วงมา สาม ตัวนะ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ สีฟ้ามารัวๆ สีม่วงมาอีกสองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับว่าผมน่าจะสามารถเปิดร้านค้าเอลได้แล้วนะครับ เพราะว่ากุ้งแดงเนี่ยน่าจะสามารถขึ้นเป็นระดับ ห้า ดาวได้นะครับผม โอเคนะ ยี่สิบ ครั้งผ่านไปก็ยังเงียบนะครับผม ครั้งที่ สามสิบ ก็ยังไม่ต่างกันนะครับ มาแต่สีม่วงอย่างเดียวนะ แต่ดีหน่อยนะครับ รอบนี้สีม่วงมาถึง สี่ ตัวเลยนะ โอเค ต่อไปครั้งที่ สี่สิบ นะครับ โอ้โห เป็นเกมที่เลทกาชาก็สาหัสเอาเรื่องเลยนะครับ รอบนี้ก็ได้สีม่วงมาอีก สาม ตัวนะครับผม ต่อมาครั้งที่ ห้าสิบ เนี่ยน่าจะได้แล้วแหละนะครับ โอเคนะครับผม ครั้งที่ ห้าสิบ ได้ตัวละครมังกรดำมาหนึ่งตัวนะครับ ถามว่าดีใจไหมก็ดีนะครับผมสามารถเอามาอัพได้นะ เพราะว่าในเซิร์ฟผมตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวล็อกอินครบ สามสิบ วันนะครับ มันก็จะแจกมังกรดำตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะสามารถเอาไปอัปเกรดเป็นระดับ สอง ดาวได้นะครับผม โอเคนะ ห้าสิบ ครั้งผ่านไปออกมาตัวเดียว แล้วก็ไม่ใช่ตัวใหม่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ หกสิบ นะครับ ก็เกลือๆกันไปนะครับผม ได้สีม่วงมาอีก สอง ตัวนะ เออ พูดถึงรอบที่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สีทองนี่เจ็บหนักเลยนะ เพราะว่ารอบที่ ห้าสิบ เมื่อกี้เนี่ยสีฟ้ามา เก้า ตัวเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ นะครับผม โอ้โห สีฟ้านะครับ มา เก้า ตัว สีม่วง หนึ่ง ตัวนะครับผม อื้อหือ อันนี้นี่เกลือแบบสาหัสเลยนะครับผม <laughs> โอเค ต่อไปครั้งที่ แปดสิบ นะครับผม อู้ครั้งที่แปดสิบก็ยังไม่ออกนะครับสีม่วงมาอีกสอง ไปกันยาวๆนะครับผมครั้งที่เก้าสิบนะครับ ก็ยังคงมีแต่สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับผม ทำไมมันช่างโหดร้ายขนาดนี้นะครับโอเคต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับผม การันตีนะครับได้เป็นมังกรอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เป็นนกม่วงนะโอเคครั้งที่หนึ่งร้อยนี่ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะเพราะว่านกม่วงตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้นะครับเพราะว่ามันมีความสามารถในการทำให้ตัวละครเราเนี่ยเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม สำหรับมังกรตัวนี้สีฟ้านะครับก็ไม่เป็นไรนะเอาไปอัพดาวก็ได้แต่ก็ มันจะจริงๆเหรอครับเนี่ยร้อยครั้งแล้วเอลใหม่ยังไม่ออกเลยนะครับ โอเคไปกันที่รอบที่สองนะครับผมครั้งที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ เมื่อกี้หนึ่งร้อยครั้งได้มาสามตัวนะโอ้โหครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสีม่วงมาตัวเดียวนะครับผม ไปกันเรื่อยๆนะครับผมครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบได้สีม่วงมาอีกสี่ตัวนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ <laughs> โอเคนะครับอ่ะมาครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับผม เงียบกริบนะครับ สีม่วงมาตัวเดียวนะครับผมไปกันต่อครับครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ เอาให้หนักครับผม ไม่ได้ก็เจ็บหนักนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับผม <laughs> โอเคนะครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับได้สีม่วงมาเพิ่มอีกสามตัวต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับน่าจะการันตีแล้วล่ะ โอ้อันนี้มีเพื่อนนะครับชวนเรา น่าจะ อ๋อไอ้นี่ภารกิจกิลนะครับตอนนี้มันตรงกับกิจกรรมไอ้นี่พอดีเนาะกิจกรรม ปาร์ตี้กิลนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไว้ก่อนนะเราจะมาสุ่มกาชากันก่อนนะครับ ครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับสีทองก็เป็นเจ้าปีศาจค้างคาวเดวิลนะครับผม เฮ้อทำไมตัวใหม่ไม่ออกเลยนะครับสุ่มมากๆก็ท้อเหมือนกันนะ โอเคนะครับครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบก็สีม่วงมาตัวเดียวนะครับผมไปกันต่อ เอาให้หนักครับเอาเรื่อยๆครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม กิจกรรมเฉลิมฉลองกิวมาแล้วว่ะแต่ทำไมผมยังสุ่มไม่ได้เอลตัวใหม่เลยเนี่ย <laughs> โอเคนะครับไปกันต่อครับครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ โอ้โหมันจะการันตีทุกๆห้าสิบครั้งเลยนะรู้สึกว่ามันจะไม่ยอมออกก่อนเลยนะครับผม ทำไมดวงของผมเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอเคครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผม เงียบกริบนะครับก็ไปการันตีที่ สองร้อยครั้งนะครับผมยังไงสองร้อยครั้งจะได้ตัวใหม่มาบ้างหรือเปล่า ขอลูกย้อนหน่อยนะครับผม Feel the Sun น่ะโอ้ยเป็นมังกรฟ้าอีกแล้วนะครับผม อะไรกันครับนี่ สองร้อยครั้งผ่านไปแล้วนะครับยังไม่มีเอลตัวใหม่ออกมาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะโอ้โหนี่มันเพิ่ม rate drop จริงหรือเปล่าครับเนี่ย อะไรมันจะน่าเกลียดขนาดนี้นะครับเนี่ยน้องยอนก็ยังไม่ออกนะครับผมปีศาจเดวิลก็มาผิดตัวนะครับไปเอาตัวพ่อมันมานะครับผม <laughs> ตัวลูกไม่ยอมมานะครับโอเคไปกันต่อครั้งที่สองร้อยสิบแล้วนะครับ เออน่ามาหน่อยนะครับผมคือจะออกการันตีทุกๆห้าสิบครั้งก็ไม่ว่าเลยนะแต่ขอตัวใหม่ให้ผมหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเคนะครับผมสองร้อยยี่สิบครั้งผ่านไปแล้วนะครับไปกันเรื่อยๆกดแบบหัวอุ่นๆแล้วนะครับผม <laughs> ครั้งที่สองร้อยสามสิบนะครับผมคือจะการันตีทุกๆห้าสิบครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าขอตัวใหม่หน่อยได้ไหมนะครับผม โอเคต่อไปเป็นครั้งที่สองร้อยห้าสิบนะครับน่าจะการันตีตัวทองหนึ่งตัวขอตัวใหม่นะครับผมขอตัวใหม่ ถ้าชื่อไม่ขึ้นแบบนี้น่าจะไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมได้เป็น น้องจินนี่นะครับอืม เฮ้ย พูดแล้วก็เศร้านะครับผมอ่ะไปกันต่อครับครั้งที่สองร้อยหกสิบนะครับ โอ้โหมันเป็นไปได้ไงวะ <laughs> โอ้กดรัวๆนะครับผมครั้งที่สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเรายังพอมีโอกาสอยู่นะครับ ครั้งที่สองร้อยแปดสิบนะครับผมโอ้โห ตั้งแต่สุ่มมานี่คือมันการันตีทุกๆห้าสิบครั้งเลยนะครับไม่ออกก่อนห้าสิบครั้งเลยนะครับผม เอาละครั้งที่สามร้อยนะครับการันตีแล้วขอเถอะตัวใหม่นะครับเนี่ย มันไม่มี achievement อะไรขึ้นเลยนะครับแสดงว่าน่าจะเกลือนะครับผม โอเคนะครับครั้งที่สามร้อยก็ได้เป็นเอลเจ้านกตัวนี้นะครับก็ดีครับผมเป็นตัวที่ใช้งานนะครับ แต่ถ้ามันจะดีกว่านี้เนี่ยก็คือขอตัวใหม่หน่อยนะครับเนี่ยกิจกรรมเหลือเวลาอีกแค่สี่ชั่วโมงครึ่งเองนะครับผมตอนนี้ตั๋วกาชาผมก็หมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปรับตั๋วฟรีจากกิจกรรมกันก่อนนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับทำใจไม่ได้เลยว่ะ สุ่มไปสามร้อยครั้งนะครับไม่มีเอลใหม่ออกมาสักตัวเลยอะ หรือว่าเขาลืมอัปเดตเข้ามาในเกมหรือเปล่านะครับผม ทำไมมันถึงได้น่าเกลียดแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับไปกันต่อ เหลืออีกหนึ่งร้อยครั้งสุดท้ายนะครับก็หวังว่า ขอตัวใหม่สักตัวนะครับผม จะเป็นน้องยอนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้า ลูกปีศาจก็ได้นะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมผมได้ตั๋วกาชามาแค่สามสิบชิ้นเองวะ กิจกรรมมันบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยอย่างนี้ไม่เอานะเพราะว่าเราจะได้ตั๋วกาชามาฟรีรอบละสามสิบตั๋วนะครับผม อู้แล้วผมได้มาแค่สามสิบเองอะที่จริงมันต้องได้เก้าสิบใช่ไหม ที่จริงมันต้องได้เก้าสิบตั๋วนะครับทำไมมันให้ผมสามสิบเองวะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราลองสุ่มสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม หรือว่าผมสุ่มรัวเกินไปหรือเปล่ากิจกรรมก็เลยบั๊กนะครับ โอเคนะครั้งที่สามร้อยสิบก็ยังเงียบนะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนิดนึงนะครับผม อ๋อ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆแล้วนะทำไมกิจกรรมมันให้ตั๋วผมมานิดเดียวเองวะเห็นไหมเนี่ยเราสุ่มครบ ร้อยครั้งมันจะให้เรามาสามสิบตั๋วนะครับหรือว่าสุ่มครบร้อยครั้งทีนึงต้องมารับทีนึงหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นมันก็น่าเกลียดเกินไปนะครับ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่หรอกน่าจะอยู่ในซองจดหมายนะเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคนะครับอยู่ในซองจดหมายนะครับผม แม่เอาซะใจแป้วเลยนะครับนึกว่ากิจกรรมบั๊กซะแล้วนะครับผมสุ่มเยอะเกินไปเนาะโอเคตอนนี้ตั๋วเรามีเพียงพอแล้วนะครับครั้งที่สามร้อยยี่สิบนะครับผม สามร้อยยี่สิบก็ยังเกลืออยู่นะครับ ไม่ไหวแล้วครับหัวอุ่นๆแล้วครับผม <laughs> ครั้งที่สามร้อยสามสิบนะครับผม โอเคต่อมาครั้งที่สามร้อยสี่สิบนะครับก็ ยังเกลืออยู่นะโอเคสามร้อยห้าสิบนะครับรอบนี้การันตีแล้วแหละขอตัวใหม่หน่อยนะครับผมน้องยอนก็ได้นะ โอ้ รอบนี้ได้สองตัวนะครับเป็นมังกรดำกับพ่อปีศาจนะครับผมพ่อมันมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ลูกมันไปไหนครับเนี่ยทำไมมันส่งแต่พ่อมันมานะครับผม <laughs> โอเคต่อไปครั้งที่สามร้อยหกสิบนะครับ โอ้โหสี่ร้อยครั้งไม่ออกเลยก็น่าเกลียดนะโอเคครั้งที่สามร้อยหกสิบนะครับเราได้ลาซอมาหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นนกนะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวใหม่อ่ะไม่ดีใจนะครับผม โอเคนะตอนนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วว่าสามร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่านะครับผม โอเคต่อไปสามร้อยแปดสิบนะครับนี่นี่ประกาศแล้วคองเกรสนะครับผม น่าจะเป็นประกาศเมื่อกี้นะครับผมมังกรดำนะครับผม โอ้ยโคตรแย่เลยว่ะครั้งที่สามร้อยเก้าสิบนะครับ เฮ้ยดวงผมมันจะอุบาทขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ครั้งที่สามร้อยเก้าสิบก็ยังไม่ได้อะไรนะครับผม โอเคน่าจะเป็น โอกาสสุดท้ายนะครับในการสุ่มในคลิปนี้แล้วนะครับผมครั้งที่สี่ร้อยนะ คือถ้ายอนกับลูกปีศาจไม่ออกนี่ก็คือแบบ โอ้โหผมว่ามันทุเรศมากนะครับผม <laughs> มันเป็นกิจกรรมเพิ่มเรทจริงหรือเปล่าครับเนี่ย เนี่ยมันต้องเพิ่มเรทสี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยสี่ตัวนี้ยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยนะครับผม ก็สมกับเป็นลูกเทพจริงๆนะครับออกยากออกเย็นเหลือเกิน มาครั้งที่สี่ร้อยนะครับทุ่มหมดตัวแล้วนะครับผม ไม่มี achievement อะไรขึ้นเลยนะครับ แถมน่าจะเกลือด้วยหรือเปล่า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
เรียบร้อยนะครับผมครั้งที่สี่ร้อยก็ เกลือไปนะครับเพราะว่าเราได้เจ้านกลาซอครั้งที่สามร้อยหกสิบแล้วเนาะมันก็เลยน่าจะเอาการันตีห้าสิบครั้งออกไปนะครับผม โอ้โห ผมว่า ไอ ดี ผมบั๊กแล้วแหละ มันเป็นไปได้ไงนะครับผม จริงหรือเปล่านะครับ สี่ร้อย ครั้งผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ ไม่มีเอลตัวใหม่ออกมาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ โอ้โห โคตรน่าเกลียดเลยนะ ผมตั้งใจจะมาล้างแค้นนะครับ แต่สุดท้ายนะครับผมก็ล้างแค้นไม่สำเร็จนะครับ แถมโดนทางตัวเกมนะครับผมตอกย้ำเข้าไปอีกนะ อือหือ เดี๋ยวเรามาดูสมุดภาพนะครับ ตอนนี้เอลที่ผมขาดอยู่นะครับ ก็เป็นเซตลูกเทพสองตัวนะครับ ส่วนเจ้าโคลอดนะครับ แล้วก็ปู่โยดาเนี่ย เราต้องแลกในร้านค้าอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ Feel the Sun นะครับ น้องยอนก็ไม่ออกมานะครับ ลูกปีศาจก็ไม่มานะครับ คลิปนี้ส่งพ่อมันมาสองตัวเลยนะครับผม โอ้โห โคตรอุบาทเลยนะครับ ใครจะไปเชื่อนะครับ สี่ร้อย ครั้งไม่มีเอลตัวใหม่ออกมาเลยนะ ก็สำหรับในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ที่ใครนะครับผมตั้งใจนะครับ จะสุ่มหาเอลเซตใหม่นะครับ ก็ทำใจกันไว้หน่อยนะ ผมสุ่มไปแล้วทั้งหมด หกร้อย ครั้งนะครับ ไม่ได้ตัวใหม่แม้แต่ตัวเดียวนะ ผมได้น้องปีศาจแห่งความมืดนะครับ ลูกสาวเนี่ย ได้มาแค่ตัวเดียวจากกิจกรรมการันตีนะ ถ้าไม่ได้จากกิจกรรมการันตีก็คือไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบทำใจไม่ได้เลยนะครับเนี่ย พูดแล้วก็เศร้านะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปการสุ่มกาชานะครับผม ก็สุ่มกันไปจัดหนักเลยนะจำนวน สี่ร้อย ครั้งนะครับ ผลปรากฏว่าไม่มีเอลตัวใหม่ออกมาแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ย เอลที่ได้มาก็ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่ามันการันตีทุกๆ ห้าสิบ ครั้งเนาะ มีแค่รอบที่ สามร้อยหกสิบ แหละที่ได้ลาซอมาตัวหนึ่งนะครับผม ก็โอ้พูดไม่ออกนะครับ น่าจะต้องขอเขาเรียกว่าไงอะขอตัวไปทำใจก่อนนะครับ ตั้งใจจะมาล้างแค้นนะครับ แต่ว่าก็ล้างแค้นไม่สำเร็จนะครับ แถมโดนกระทืบซ้ำอีกนะครับผม สี่ร้อย ครั้งนะ เป็นไปได้ยังไงไม่ออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ